สวัสดีทุกคนนะฮะที่กำลังชมอยู่นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ยูนิท,ทาวใช่เลย พวกนี้เป็นไรฮะดีดีอะไรกันไม่รู้อาีาศมันร้อนอากาศมันร้อนก็ไอ้ลกบอกว่าเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วใช่ที่พวกนี้ดีดไม่ใช่อะไรนะทําไมครับคือเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับทางโอชิบุฟเฟ่เนี่ยจะชวนน้องๆไปกินเพราะว่าโอชิบุฟเฟ่เขาของดีและที่สําคัญเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยทีมงานเราเยอะมากนะครับซึ่งการกินเนี่ยมันก็ต้องมีทีมที่ชนะจะได้กินก็ที่การแข่งขันนั่นแหละพูดได้ง่ายแข่งขันนะครับวันนี้เราต้องแข่งขันเพื่อชิ่งเมนูสุดโปรดของเรามาให้ได้สันเกิดมาเพื่ แข่งขันเป็นแย่งชิงซึ่งวันนี้นะครับเราจะแข่งขันนะครับเรายังไม่ตั้งชื่อเกมลองลองตั้งชื่อเกมเลยดิเราแข่งกันก่อนเออเกมมันมีประมาณว่ายังไงดีมันเป็นสระน้ำไงมันเป็นสระน้ำใช่ไหมมันก็มีน้ําแข็งด้วยแล้วมันก็ให้ลงไปแล้วก็จะเปียกปอนยังไงแต่ว่าสนุกแน่ผู้ชมคิดชื่อเกมเลยดีกว่าเดี๋ยวเราลงคลิปนี้ลงไปแล้วเนี่ยช่วยตั้งชื่อเกม้วยนะ S <S <Okay. S 1> อะไรนะเปลียงแชแข็งเปียกแฉแข็ง, <S <S งอ่ะเดี๋ยวบอกกติกาก่อนแล้วกันนะครับว่ากติกาเป็นปยังไงเอาละค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันเลยค, <S <S ค่ะเราจะมีลูกบอลน,นี้นะฮะทั้งหมด12ลูกนะครับแต่ว่าลูกบอลที่มี12ลูกนี้จะมีคำว่าโออิชิติดอยู่แบบนี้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 นะครับซึ่งการแข่งขันเนี่ยใครที่ลงสานี้เนี่ยนะครับก็หาบอลให้ได้5ลูกก็ชนะเลยได้เจ้าโออิชิตัวนี้แหละไม่ได้5ลูกใช่ครับเราจะใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับใส่ไปเลยนะโอเคใส่ไปครับ มาเลยปุ่มวินเนอร์นี่จะเก็บไว้ตรงนี้โอเคโดนน้อยๆดูง่ายๆง่ายๆไปเอาของใหญ่มาได้เลย่ะไปยกมานะฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวของใหญ่มาโอเคชาร์ดันแทนชันชันชนโอ้โการแข่งขันของเรามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิดนะเดี๋ยวให้ดูถุงก่อนใส่ก่อนถุงก่อนนะฮะโอ้โหกี่ลูกกี่ลูกบอกสิกี่ลูกเออสามหมื่นแปดพันลูกสามหมื่นหนึพันลูกไปเลยไหม ใส่เลยนะฮะน้ำเอาละมึงเอาเลยนี่หาเจอไหมต้องถามว่าหาเจอไหมเอกว่ามันยังง่ายไปพี่หมออะไรนะมันยังง่ายไปโอ้ง่ายน้ำน้ำแบบร้อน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 ไม่สดชื่นไม่สดชื่นไม่สดชื่นมันแบบธรรมดาไปยังไงดีใส่น้ำแข็งสิครับใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งออันนี้ใส่เห็นนะฮะแบบแบบเลี้ยวป๊บ <laughs> ขนาดกูยังเย็นเลยกูยังเย็นเลยกูยังเย็นเลยไปไปไปและสำหรับทีมของเรานะคะ <c oughs> มีชื่อทีมว่าว่าอยากเซล <c oughs> ชนะไหมวันนี้ชนะไหมพีซเราเกิดมาจริงป่ะไม่เคยแพ้ตั้งแต่เล่นเกมมาเห็นไม่เคยแพ้พี่จ้าคนนี้แพ้การ์มวยอ่ะหนูไม่กล้าพูดเลยอ่ะคนนี้แพ้เราไม่แพ้เราจะชนะค่ะฉันเกิดมาเพื่อแข่งขันแข่งใจน้ามาด้วเนาะชนะได้กินโอชิวันนี้แซลมอนเยอะๆอ่ะต้องเท่าฉันละรักชิสแซลมอนค่ะแชมป์ยังไงก็แชมป์อย่างนั้นแหละค่ะเรานะคะไม่ยอมเสีย ทีมเดียวกันรอดูเลยค่ะถึงเวลาแล้วค่ะอาบะเบอร์เราก็ได้อย oui> well ู่ห <Yes> น so, ้าสาตนดาตรงนี้แล้วครัเป็นไงถามความพร้อมของผู้อ่านถังทั้งสองทีมกันหน่อยนะฮะคือคำว่าไม่พร้อมสะกดยังไงหรอคะมีมีตัวอะไรบ้างคะรอเขาแล้วก็ร่ะว่าแพ้สะกดยังไง แล้วเราจะได้เห็นกี่คั้ลย e> ้านสเดี๋ยวเจอเลยหยุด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 เตงเตงเตงไปค่ะก็ทุกคนก็รู้กันดีอยู่แล้วนะคะว่าเราจะให้ลงไปหยิบลูกบอลหนึ่นลูกแล้วก็ขึ้นมาเปลี่ยนวิ่งปุกใ้แข่งขันแล้วก็ลงไปหยิบมาอีกหนึ่งลูกแค่ลูกบอลคนชนะก็คือท่า ทีเดียวคลูกสลูกไม่ได้ต้องกีรัลลูกแล้วก็ีรัคนกีระคนโอเคทราบไหมคะทราบทราบค่ะพร้อมไหมคะพร้อมค่ะเอาละค่ะพร้อมพร้อมพร้อมสามสองหนึ่ง ฟังน้องทรายกับน้องต้อมเป็นผู้ชะนะคังไม่จบยไม่ๆๆสบายชิปสีอ้ำบอกแล้วเจอแล้วไม่ถูกใจทม่ง<อ>ามาเลยก็ต่อให้เขานิดนึงอลยเนาะแลาะมันเป็นแค่รอบแบบใช่เราแบบชนะไม่เยอะแล้วเออแบบที่ลงแต่ละทีเอาละค่ะเป็นธิญาเหมือนเดิมโยนลูกบอลที่มีโวชิดกับเน้าตทรายในหน้า อเอาละค่ะผ่านไปยกที่หนึ่งแล้วเรามาเข้าสู่ยกที่สองกันเลยตอนนี้พวกครับผู้เข้าแข่งขันของเราก็หันหลังอยู่คนทุกคนพร้อมไหมครเด็กๆพร้อมสามสองหนึ่งเริ่ม ผู้ที่น็อกเอาไปเลยก็คือปากน้องต้อมนลำค่ตอไปตอต่อตอต่อน่อต่อตไอต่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 นอต่อ่อต่อั่อต่อตสอต่นต่อจ่อต่อต่อต่อก่อน่อตเอต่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 พต่อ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 ่อต่อเ่้เ่อต่อตอ่อย่ั่อต่อต่อ่อต่อม่อตกอตอต่อต่อตต่่อย่อต่อต่อต่อ่อ่อม่อตอ่อต่อต่อ่อต่อต่่อต่อตอต่อตเออร่่อ่คุยกับ่อ พิธีกรกวาดไปทันทันค่ะไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับพี่ค่ะก็คือเขาลงฟุ๊กเขาเอาได้เลยค่ะนี่ไงเธอยรื่องนั้ยเห็นไหมเยอะแปะบอกให้กินผักกระดุมงสายตาในเมื่อเราฟุ๊กเขาขังของเรายังไม่พอใจ <c oughs> พ<อ>ี่ก็เลยจัดให้อีกสิบห้ารอบเลยค่ะว<า>้า <c oughs> ขอสามร้อยรอบค่ะอโอ้อาุณลองตัวไปนะคะรอบไปไม่เป็นไรเอาเป็นว่าทีมที่ชนะของเราก็คือทีมน้องโต๊กับน้องตาย งงด้ว <ENNIS> และแน่นอนการแข่งข <What> ันนี้ก็ต้องมีของรางวัลค่ะของรางวัลเป็นเอ่ออาหารมื้อใหญ่มื้อโตมื้อแบบใหญ่เลยกินแล้วต้องบอกว่าอวยชีเดี๋ยวเราไปกินอวยชิพเดี๋ยวเราไปกินโอวยชิพเป็นของรางวัลกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับผมสนุกสนานไหมครับผมนี่ก็ตอนนี้นะครับได้ทีมที่ชนะเลิศเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าโอชิบุฟเฟ่นะครับผมสําหรับทีมที่ชนะนะครับก็จะได้มาอิ่มอร่อยกับโอชิบุฟเฟ่ของเราดนั่นเองนะครับส่วนคนแพ้ก็ต้องนั่งดูโนะอะไรประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าครับ ดดดูููมาเต้นมาเต้นกันความเอ็นเจ้าของโฆษณาอ่าอ่าอ่าอันนี้เป็นแฮปปี้นะคะแล้วตัดภาพแตดภาพไปที่ตรงนู้นยอดเขาแพ้แต่เขาทายเต้นได้นะคะโอเคโอเคพอแล้วพอแล้ว ก็เข้ามาในโอชิบุฟเฟ่แล้วเรียบร้อยใช่ค่ะนะครับนี่คืออาหารเมนูนะครับที่เราเตรียมไว้ให้ผู้ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เอนเดกอนเดกอนเดยกผู้ชนะนะครับเราให้จานนะครับแจกจานเลย คือจะบอกว่าความสนุกมาอยู่ที่ว่าผู้ชนะได้กินโชว์ผู้แพ้นะครับความทรมานจะอยู่ตรงนี้รวมถึงได้กินโชว์พวกเราด้วยก็คือแบบว่าเฮ้ยน่ากินนะอ่ะตอนนี้โอชิมีโปรอะไรไหมพี่เอาละค่ะก็ฝากไปด้วยนะคะับสำหรับโอชิสาขายูนิทาวน์นะคะเป็นบุฟเฟ่ต์ครับพี่มองเนาะหัวละ599บาทใช่ครับผมถูกมากเลยใช่ราคาไม่แพงแต่ว่าได้กินอาหารที่จุกจุกแล้วก็อาหารดีมีคุณภาพเยอะกว่านี้อีกเยอะกว่านี้ใช่ วันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างอาหารดีๆสำหรับคนชนะจ้าผิดแล้วใช่ครบ้างก็มากินได้นะครับใชครบ้างก็มากินได้นะครับมากับครอบครัวมากับแฟนมากับกิ๊กึก๊ออะไรได้หมดไม่จำเป็นต้องมาแข่งขันกับเราก็ได้วันนี้พวกเราแบบว่าบ้าพลังกันนิดนึงใช่แข่งขันแล้วก็มากินอาหารจะได้กินเยอะๆง่าย ฝากไว้ด้วยนะครับกับโออิชิคุเป้นะคะที่สาขายูนิทาวน์นะครับผมแล้วอย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ C First นะครับช่องยูนิทาวน์ชาแนลของเราด้วยกันนะครับเดี๋ยวให้น้องๆผู้ชนะฝากนะครับวันนี้เราชนะนะคะก็อย่าลืมติดตามต่อไปนะคะว่าเราจะชนะหรือจะแพ้หรือจะมาแข่งเกมอะไรนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็อย่าลืมกดซับสไครต์ใช่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะจ้าหัวมาชนะมันก็สองคนเลยเห็นไหมจอแค่แค่อร่อยเนี่ยค่ะ ได้กันคะอนนานขอนอนใหม่นะคะนึ่งคุณดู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 คุณหันมหาชัรษีคุณหันมหาชัรษี ครับแรงกว่านี้ครับแรงกว่านี้<ะ>ไม่หาเขา,หาเป็นหาเลย